สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot Server จีนนะครับ คลิปนี้ผมก็มีปืนไฟนะครับผมเป็นปืนไฟ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะครับผมเป็นแบบใหม่นะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวลองยิงดูนะครับ นี่ damage และความแรงประมาณนี้เลยนะครับ ไอ้เหี้ยอย่างแรงนะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับผมโอเคนะครับ ไปลุยกันเลยดีกว่า แล้วก็มีปืนพก 8.5 ดาวนะครับ รู้สึกว่าปืนพกตัวนี้มันฮิวเลือดได้นะครับ แล้วก็มีหอกสายฟ้าด้วยนะครับ แต่ว่าเก็บไว้ก่อนค่อยใช้นะครับ เดี๋ยวใช้ปืนไฟก่อนนะครับ บอกเลยว่าปืนไฟโคตรแรงนะครับผม เซิร์ฟเวอร์จีนนี้มีคอนเทนต์มาตลอดนะครับ แต่ว่าอยู่ที่ของด้วยนะครับ ว่าจะมีของใหม่มาหรือเปล่า แต่ว่าปืนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเซิร์ฟเวอร์จีน แต่ติดตรงที่ว่า ping แม่งเยอะ เวลาเล่นก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ช่างมันนะครับเซิร์ฟเวอร์จีนเหมาะกับการเข้ามาทำคอนเทนต์พวกมัมมี่กับ PVE ซะมากกว่านะครับไอ้พวกของใหม่ๆอ่ะปืนมีดอะไรก็ว่าไปนะครับ PVP ไม่ไหวว่ะ แม่งเล่นไม่ไหวจริง ping เยอะเกินนะครับ delay จัด โอเคนะครับ ปืนไฟมหาปลัยไอ้เหี้ยแรงจริงผมบอกไว้ก่อนเลย สามารถทำลายป้อมได้ไหม โอ้โหไม่ได้ว่ะต้องใช้ปืนไฟยิงครับผม เรียบร้อย เผาให้หมด บอกเลยตัวแรงแน่นอน เผาไปเผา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 โอเคไอ้เหี้ยเผาระเบิดได้ไงวะงงมาก ไปก่อนครับเข้าประตูวาร์ปครับ โอเค ตอนนี้คือผม กดลงคนเดียวนะครับแต่ว่าห้องไม่ได้ปิดนะห้องก็เปิดไว้ตามปกตินี่แหละ มาเคลียร์เลย เรียบร้อยครับ มาด้านหลังบ้างครับเผาให้หมดครับ เรียบร้อยไปกันหมด แต่ว่าแม็กสำรองแม่งให้มาน้อยว่ะ มันไม่ได้ให้มาเยอะอะ แต่ก็คิดว่าน่าจะเพียงพอต่อการใช้งานนะครับเข้าไปข้างในเลย นี่ หอกโคตรแรงครับแต่ว่าใช้ปืนไฟแรงกว่า หมดไหมข้างๆมีตัว อีก2ตัวด้านหน้าโอเค เดี๋ยววิ่งไปด้านหน้าก่อน ทันปะทันปะ ทันอยู่แล้วแหละ เอาด้านหน้าเลย ข้างหน้าหมดไปด้านหลังต่อครับ ทำเวลาครับ มาละ ใช้มีดครับ ใช้มีดถือมีดก็คือมันจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ พวกมีด8ดาวกับ 8.5 ก็เป็นธรรมดาของมันอยู่แล้วนะครับ โอเค warp ไหมโอเค warp ไปไหนโอเค warp มาอยู่ที่เดิมครับ ที่อื่นนี่แหละ <laughs> ยิงไปเอ้ยไม่ใช่ยิงนี่พ่นไฟไว้พ่นไฟเผาไม่ให้หมดเลยโอเค เดี๋ยวไปดูประตูตรงนี้กัน ไอ้พวกหัวกระทิงนี่แม่งเผาแป๊บเดียวแตกไหม โอ้โหแตกไวมากไปหมดเลยว่ะไอ้เหี้ย แม่งแรงจริงนะครับปืนไฟกระบอกนี้ ไม่รู้ว่ามันมีเข้าจีนนานหรือยังนะครับใครที่รู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะครับ มันมีปืนไฟ 8.5 ไหม ผมลืมละไม่รู้ว่าเคยทำคลิปหรือเปล่า ใครรู้ก็เหมือนเดิมครับคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผมก็ลืมๆอ่ะจำอะไรไม่ค่อยได้นะครับเฮ้ยค้าง อะไรวะ อ๋อมีคนเข้าห้องมานี่เองมันเลยค้าง โอเคมีคนเข้ามาช่วยแล้ว เฮ้ยต้องระวังครับ ระวังดาบตรงพื้นโดนเดี๋ยวถึงตาย เรียบร้อยครับแตก เฮ้ยมีดอะไรโอ้โหมีดพิษแบบ skin เหรอเนี่ย แม่งมีมีดพิษแบบ skin ด้วย ของไทยแม่งวันอังคารที่จะถึงมันจะเป็นสีเขียว แต่จีนแม่งมีสีแดงแล้ว มันแรงจริงนะเว้ย แรงไม่พอแม่งฟันได้ไกลอีกนะครับ มารอบที่9แล้ว ผ่านอย่างเร็วกว่าบอกเลย อันนี้เป็นรอบโบนัสนะครับ ตวัดมีดทีนี้คือโดนทั้ง map เลยป่ะถามจริง น่าจะทั้ง map นะดูจากทรงแล้วมอนไม่เหลือสักตัวเฮ้ยโอ้เหี้ยเกือบตาย แม่งเกือบโดนหนามทิ่มตีนชิบหาย มาตรงนี้ขอแล้วกันเรียบร้อยครับด้านหลังอีกโอ้โหตายหมดเลย นี่ครับมีดที่ทุกคนรอคอยครับมันมาแน่ครับวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับ เคลียร์เลย ขอโอ้โหไอ้เหี้ย ยังไม่ทันได้แบบว่าโชว์ของเลยโดนแย่งไปซะหมด โอเคงั้นจัดการเลย ไม่ยุ่งแล้วไม่ยุ่งด้วยแล้ว เอาเลย เด็กสี่โอ้โหไวมากอันนี้โดนแล้วตายไหมเนี่ยเดี๋ยวนะมันจะปล่อยลงมาไหม ผมดูแป๊บ ปล่อยมาไหม ก็ไม่ปล่อยลงมานี่หว่า หรือว่าหินนี้มันกิ้งลงมา ไม่วะ ผมก็ว่างจัด <laughs> ว่างมานั่งดูเสาดูหินกิ้งเนี่ย มาเอ้าออกห้องละ อะไรมาแค่นี้เหรอ มาช่วยแค่เนี้ยหรือว่ามาลองมีดเฉยๆดูจากสภาพแล้ว ดูจากทรงก็น่าจะมาแบบ โชว์มีดอะไรประมาณนั้น มา เดี๋ยวที่เหลือผมจบเอง ไหวอยู่แล้วเฮ้ยแต่มันวิ่งไวจังวะ ก็มาดีครับพ่นไฟไปเลยให้มีคนเข้ามาแล้วไก่เข้ามาถอยก่อนโอ้โหไก่มีการูด้าด้วย การูด้าแบบ skin ด้วยนะ พ่นไฟไปครับพ่นไฟพ่นไฟไป เฮ้ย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 มันพุ่งมันพุ่งมันพุ่งเฮ้ยจะตายเอ้ยยังไม่ตายเว้ย เลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วอีกนิดเดียวนิดเดียว ล็อกไว้ล็อกไว้ พ่นไฟต่อครับโอ้โหมีดหมุนเอฟเฟกต์แม่งแบบรกหน้าจอมากเลยดิเฮ้ยจะตายไอ้เหี้ยเอ้ยไปอยู่ใกล้มันเกิน เจอเปลวไฟเข้าไปเกือบตาย รอบนี้มันตายแน่ ตายแน่ของจริงเอ้ากูตายแทนไอ้ห่า อะไรวะน่ะ ขอแล้วกันโอเค จบเร็วได้อยู่แล้วระดับนี้สบายๆมารอบนี้ยังไงครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เผาหมดครับไม่สนลูกใครครับ เรียบร้อย ที่เหลือก็จะเป็นในพวกหมานะครับ ไปพ่นไฟไป พ่นไฟไปเลยโอ้โหมีดแม่งเอาไปหมด แล้วผมก็ไม่ได้ โอเค เราอยู่คนละฝั่งไปแล้วกันไม่ต้องมาอยู่ด้วยกัน <laughs> โอเคมาอันนี้เป็นรอบโบนัสครับ พ่นไฟไปเลย ลุยไฟไปเลยครับผม ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวไฟนะครับ มาฝั่งนี้มีอีก ไปบอสตัวใหญ่ จัดดิจัดดิ เอามันเอามันเฮ้ยอึดจังอ่ะโอเค รอบที่17แล้วนะครับ มาชิวๆสบายๆเว้ย ก็มาดิวะ มาแวะหน่อยแวะเผานี้หน่อยโอเคแล้วก็ข้างในต่อเลยครับผม มีเยอะแต่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละแป๊บเดียวก็หมด ดูปืนปืนแรงขนาดนี้ ไปช่วยกันช่วยกันเว้ย ไปข้างนอกไปข้างนอกไปข้างนอกมีอีกเฮ้ยอันน่าหลบก่อนไอ้เหี้ยเกือบแตก แม่งโดนชนเฉยโอเค รอบนี้ก็จะเป็นรอบบอสนะครับบอส2ตัวสุดท้ายของเรา จัดการง่ายๆไม่ยากครับ แต่ตอนนี้คือผมอะติดสโลว์เว้ย โอเคหายละ เอาไฟพ่นไปเลย โอ้โหไฟพ่นแป๊บเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ถอยก่อนถอยก่อน กดคลิกเดียวคือโดนทั้ง2ตัวผมบอกกันเลย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดเสา ตัวสีดำอยู่ไหนวะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติด slow ติด slow ตัวดำก่อนตัวดำก่อน มันต้องตายพร้อมกันครับ พ่นไฟไป ไปแป๊บ เอาให้ตายเอาให้ตายเอาสีดำก่อนสีดำสีดำก่อนสีขาวมันตายง่าย แต่ลืมไปว่าปืนไฟแม่งไอ้เหี้ยมันติด2ตัวคลิกเดียวอะ ทันปะวะ ไม่น่าจะทันวะ หรืออาจจะทันก็ได้ ทันก็เหี้ยแล้ว เดี๋ยวไปเอาตัวขาวก่อน มาตัวขาวอยู่ไหนโอ้ยโดนล็อก มา ก็มาดิครับเอ้ยแบ่งก่อนเพื่อนแบ่งก่อน นั่นไงกูว่าแล้วทันปะต้องทันดิเฮ้ยต้องทันต้องทัน ต้องทันอยู่แล้วระดับนี้ โอเคจบทันพอดีเลยนะครับ โอเคก็จบไปกันเรียบร้อยนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้า